เสียงเล่าลือว่ามีนางผีปอบออกมาหากินอยู่ในป่าซึ่งเป็นโปร่งที่พรานชอบเข้าไปนั่งห้างล่าสัตว์อยู่ที่นั่นจนภายหลังไม่มีพรานกล้าเข้าไปนั่งห้างที่โป่งนั่นอีกเลยเพราะนอกจากมันจะแอบเข้ามากินสัตว์ป่าที่พรานล่ามาได้มันก็ยังฆ่าพรานจนตายแล้วก็ล้วงเอาไส้ไปกินยังไม่เคยมีใครที่จะสามารถฆ่ามันได้เพราะกระสุนปืนไม่สามารถจะทำอะไรมันได้เลยยิงเข้าไปเท่าไหร่พริบตาเดียวรอยกระสุนนั่นมันก็หายสนิทพรานที่อยู่ในหมู่บ้านก็ไม่มีใครที่มีวิชาอาคมเลยแม้แต่คนเดียวคงต้องรอให้ผู้มีอาคมเข้มขลังเข้ามาช่วยแต่ก็คงจะยากแม้แต่พระธุดงค์ก็ไม่เคยผ่านเข้าไปปักกฎอยู่ในป่าแถบนั้นด้วยความที่เป็นพื้นที่ป่าที่มีสัตว์ป่าหากินอยู่อย่างชุกชุมไม่ใช่ป่าที่มีความสงบวิเวกเหมือนกับผืนป่าอื่นๆไม่เหมาะกับการที่จะเข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาแต่เมื่อไม่มีพรานเข้าไปล่าสัตว์ป่ามานานนางผีปอบก็คงจะหากินอยู่อย่างยากลำบากเพราะมันคงจะไม่สามารถที่จะไล่ล่าจับเอาสัตว์ป่าพวกนั้นมากินได้ง่ายๆด้วยความปราดเปรียวว่องไวของสัตว์ป่ามันก็เลยเข้ามาหากินใกล้กับหมู่บ้านในเขตที่ชาวบ้านยังเข้าไปหาของป่าได้จนมีชาวบ้านถูกนางปอบฆ่าตายและลากไส้ไปกินจนหมดสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ลูกเด็กเล็กแดงเมื่อได้ยินคำว่าปอบเป็นต้องร้องกระจองงอแงด้วยความหวาดกลัวชาวบ้านก็เลยทำได้แค่เพียงไล่ให้มันหนีให้พ้นไปจากหมู่บ้านตามความเชื่อด้วยการนำเอาพริกมาเผาตามชายป่าให้มันรู้สึกแสบร้อนจมูกและหาจับเอาคางคกและตุ๊กแกมาปล่อยไว้ให้มันกลัวซึ่งก็ได้ผลดีเพราะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นแม้ว่านางผีปอบนั่นจะไม่กล้าเข้ามาในหมู่บ้านแต่ก็ทำให้ชาวบ้านต้องหากินกันอย่างยากลำบากมากขึ้นจนต่อมาได้มีสองผัวเมียหนุ่มสาวผู้ที่เป็นเมียนั้นเป็นลูกหลานของชาวบ้านได้พากันย้ายกลับมาหากินอยู่ที่หมู่บ้านของฝ่ายพ่อตาและแม่ยายแถมชายหนุ่มผู้เป็นผัวยังมีอาชีพเป็นพรานอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองอีกด้วยจึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะมาหากินอยู่ในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่ามีชาวบ้านบอกเตือนกับชายหนุ่มว่าช่วงนี้มันมีนางผีปอบออกมาฆ่าชาวบ้านตายแต่พรานหนุ่มอย่างทิดผ่องไม่เคยกลัวอะไรไม่ว่าจะเป็นผีสางนางไม้หรือว่าสัตว์ร้ายในป่าช่วงที่อยู่บ้านเกิดของตนเองทิดผ่องก็เคยเข้าไปล่าเสือกับพ่อมาหลายหนเพราะว่าช่วงนั้นชิ้นส่วนและหนังของเสือมีผู้ที่ต้องการมากจึงขายได้ราคาดีพรานที่นั่นจึงพากันออกตามล่าเสือกันจนหมดป่าบางส่วนก็หนีตายจากคมกระสุนปืนหนีเข้าป่าลึกไป เมื่อทิดผ่องแบกปืนเข้าป่าไปในขณะที่ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าออกไปพ้นเขตของหมู่บ้านไม่เว้นแม้แต่พรานระหว่างทางนั้นทิดผ่องก็เจอเข้ากับนางผีปอบที่พุ่งออกมาดักอยู่กลางทาง มันก็เลยถูกกระสุนปืนของทิดผ่องยิงเข้าไปนัดหนึ่งเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนางผีปอบก็ถึงกับต้องแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเพราะนั่นมันเป็นกระสุนอาคมที่ทิดผ่องได้เตรียมเอาไว้ก่อนแล้วหลังจากคำเตือนของชาวบ้านนางผีปอบดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นครู่หนึ่งมันก็รีบลุกพรวดวิ่งกระโจนหนีไปทันทีแต่ทิดผ่องก็มาได้ยิงซ้ำเพราะคิดว่ามันคงจะเข็ดหลาบไม่กล้ากลับเข้ามากวนชาวบ้านอีกทิดผ่องนี่แม้จะเป็นพรานหนุ่มแต่ก็มีวิชาอาคมติดตัวมาอยู่มากโขซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของพรานที่อยู่ในบ้านเกิดของตนเอง ซึ่งพรานที่หมู่บ้านของพ่อตาแม่ยายนี่กลับไม่มีอาคมติดตัวเลยแม้แต่คนเดียว และภายหลังทิดผ่องก็ได้ถ่ายทอดวิชาอาคมให้กับพรานในหมู่บ้านไปพอสมควรเพื่อจะได้เอาไว้ป้องกันตัวให้พ้นรอดปลอดภัยกันได้บ้าง หลายวันผ่านไปก็ไม่มีใครพบเห็นนางผีปอบนั่นออกมาปรากฏตัวอีกเลย ผ่านไปสองเดือน ก็เริ่มมีพรานเข้าไปหาของป่าและถูกฆ่าตายลากไส้ไปกินอีกแต่คราวนี้มันมีเนื้อหนังบางส่วนถูกกัดฉีกหายไปด้วยแต่มันหายไปมากกว่าที่จะถูกนางผีปอบนั่นกินเพียงตัวเดียวเพราะว่ามันมีรอยคมเขี้ยวที่ลำคอของพรานที่เป็นเหยื่ออยู่ด้วยน่าจะเป็นรอยคมเขี้ยวของเสือ นั่นก็หมายความว่าถูกเสือฆ่าตายและนางผีปอบนั่นก็มากินซ้ำเข้าอีกนางผีปอบนั่นกลับมาเพราะมีผู้ที่ล่าเหยื่อให้กับมันแถมเสือยังมาเพิ่มความน่ากลัวให้กับผืนป่าเข้าไปอีกพรานที่แม้จะได้วิชาอาคมไปจากทิดผ่องก็ยังไม่มีความมั่นใจว่าตนเองจะปลอดภัยจากเสือหรือไม่ ส่วนอาคมนั้นทิดผ่องให้ความมั่นใจได้ว่านางผีปอบนั่นจะไม่กล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยอีกแน่นอน ก็คงเหลือเพียงแค่ต้องระวังตัวจากไอ้ลายพาดก่อนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแม้จะไม่เคยมีเสือเข้ามาอยู่ในป่าแถบนั้นแต่เมื่อเป็นพรานก็ไม่ควรที่จะไปกลัวสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าดุร้ายมากแค่ไหนก็เลยยังพากันเข้าไปล่าสัตว์อยู่ตามเดิมถึงช่วงที่ทิดผ่องต้องเข้าป่าล่าสัตว์เมื่อเดินเท้าเข้าไปถึงโป่งที่แม้ช่วงหลังก็ยังไม่มีพรานกล้าเข้าไปที่ทิดผ่องตั้งใจจะเข้าไปที่นั่นก็เพราะว่ามันเป็นเหมือนแหล่งชุมนุมของสัตว์ป่าที่เข้าไปกินโป่งกันมากมายเมื่อทำการมัดห้างเสร็จสับก็นั่งดูบรรยากาศไปรอบๆโป่งไม่ได้รีบร้อนที่จะล่าสัตว์ป่าที่ตนเองต้องการเพราะต้องอยู่อีกถึงรุ่งเช้าไม่เช่นนั้นสัตว์ป่าที่ล่าได้ก็คงจะเริ่มส่งกลิ่นเมื่อนำเอาออกไป จนต่อมาทิดผ่องก็ยิงเอากวางหนุ่มได้ตัวหนึ่งในช่วงสองยามเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดแสงจันทร์สาดส่องลงมาสว่างโล่งก่อนที่จะมีเมฆใหญ่ลอยมาบดบังจนมืดมิดอีกครั้งจนถึงยามสามถึงได้พอมองเห็นได้บ้างเห็นร่างของกวางป่านั่นยังอยู่ที่เดิมจนฟ้าสางทิดผ่องก็ปีนลงจากนั่งห้างจะเข้าไปแบกเอากวางป่านั่นแต่ว่าร่างของกวางนั่นกลับมีรอยถูกกัดกินเนื้อหนังและเครื่องในหายไปจนหมด ดูจากร่องรอยด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา นอกจากจะมีรอยคมเขี้ยวของเสือที่ฉีกเนื้อหนังมันก็น่าจะมีนางผีปอบมากินด้วยทิดผ่องรีบตามรอยเท้าของนางผีปอบนั่นไปทันทีต้องจัดการกับนางผีปอบให้สิ้นซากซะก่อนแล้วค่อยไปจัดการกับไอ้ลายนั่น ออกจากจุดที่นั่งห้างไปเกือบสองกิโลก็เจอโพรงไม้ขนาดใหญ่ที่ล้มตายซากอยู่ ในโพรงนั่นมันใหญ่พอที่จะให้เสือเข้าไปหมอบนอนได้ทั้งตัวแต่ว่าครั้งนี้ตั้งใจจะฆ่านางผีปอบนั่นก่อนจึงแอบย่องเข้าไปดูในโพรงไม้นั่นถึงได้เห็นนางผีปอบนอนขดตัวหลับปุ๋ยอยู่ในนั้น ทิดผ่องส่องปืนยิงเข้าไปทันที กระสุนพุ่งเจาะเข้าที่หัวของมันอย่างจังร่างนางผีปอบสะดุ้งเฮือกสุดตัว ก่อนที่จะลุกกระเสือกกระสนวิ่งออกมาล้มกิ่งขาดใจตายอยู่นอกโพรงต้นไม้นั่นเองร่างของมันก็ค่อยๆเหี่ยวย่นเน่าสลายไปทันทีจนเหลือแต่เศษเนื้อเน่าๆกับซากกระดูกกองลาบอยู่กับผืนดินและเสียงปืนเมื่อคู่นั่นมันทำให้ไอ้ลายพาดกรที่นอนหมอบอยู่ใกล้ๆตกใจกระโจนพรวดออกมาด้วย นางผีปอบที่น่าจะตามไอ้ลายนั่นอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะได้กินเหยื่อของมันหลังจากที่เสือกินอิ่มแล้วถึงได้เข้ามาเจอกับมันทั้งคู่ไม่ต้องเสียเวลาตามหาตามล่าเมื่อมันพุ่งกระโจนออกมาก็เลยถูกกระสุนปืนของทิดผ่องเข้าไปด้วย เมื่อสิ้นเสียงปืนกระสุนก็พุ่งเข้าไปที่ลำคอของมันอย่างจังทำเอาไอ้ลายนั่นถึงกับร้องโอกกระโจนหนีไปทันทีแม้จะพลาดยิงหัวของมันแต่ทิดผ่องก็ตัดสินใจที่จะตามไปฆ่ามันให้ได้รีบวิ่งตามไล่หลังไอ้ลายพาดกรนั่นไปติดๆแต่ก็พลัดหลงกับมันจนได้แต่รอยเลือดที่หยดเป็นทางนั่นมันคงหนีไปไหนไม่รอดแน่ทิดผ่องค่อยๆย่องขนาบข้างรอยเลือดของมันที่หยดไปเรื่อยๆมันจะได้ไม่ทันรู้ตัวออกไปไม่ไกลก็เจอเข้ากับร่างของคนซึ่งเป็นหญิง นั่งหันหลังบนขอนไม้ผุๆกำลังก้มๆเงยๆทำอะไรบางอย่างไม่รู้ว่าหญิงนั่นมาจากไหนถึงได้มาอยู่กลางป่าลึกแบบนี้ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติเพราะมีเสือออกมาเพ่นพ่านฆ่าคนตายทิดผ่องค่อยๆถือปืนย่องอ้อมเข้าไปดูว่านางเป็นใครกันแน่ เมื่ออ้อมเข้าไปถึงด้านหน้าถึงได้เห็นว่าหญิงนางนั้นกำลังก้มลงใช้ลิ้นที่ยาวเกือบคืบเลียไปที่ลำคอของตนเองที่เห็นว่ามีเลือดไหลซึมออกมาทิดผ่องจ้องมองดูอยู่ด้วยความน่าสนใจ ไม่ได้มีอาการตกใจหรือว่าแปลกใจอะไรเลยเมื่อหญิงนั่นได้ยินเสียงดังแกลกก็หันไปมองตามเสียงนั่นผมที่ยาวบดบังใบหน้าก็ได้สยายออกจนเห็นใบหน้าที่จ้องมองมาซึ่งก็เป็นใบหน้าเดียวกับใบหน้าของนางผีปอบที่ตายไป เมื่อหญิงนั่นเห็นทิดผ่องเตรียมจะยิงก็รีบกระโจนหนีไปทันทีเพราะคงจะรู้พิษสงกระสุนอาคมของทิดผ่องเข้าแล้วและร่างของมันที่กระโจนออกไปนั่นก็ได้เปลี่ยนเป็นเสือลายพาดกรอย่างที่ทิดผ่องคิดเอาไว้นั่นมันเป็นเสือสมิงเพราะว่ามันเคยกินคนเข้าไปแล้วมันคงจะคลุกคลีอยู่กับนางผีปอบจนจำใบหน้ากันได้เสียงปืนของทิดผ่องก็ระเบิดดังไล่หลังมันไปติดๆแต่ก็ไม่ถูกจึงรีบวิ่งตามหลังไปพร้อมกับยิงกระสุนสุ่มตามหลังมันไปด้วยอีกหลายนัดแม้จะมีพงหญ้าที่หนาทึบแต่สุดท้ายกระสุนปืนก็พุ่งเข้าที่กลางหลังของมันอย่างจังจนร่างไอ้ลายเสือสมิงนั่นล้มลงไปนอนกลิ้งอยู่ที่พื้นเมื่อเห็นว่าทิดผ่องตามเข้าไปทันมันก็ลุกพรวดหันขวับกลับมาพุ่งกระโจนเข้าใส่เพราะคิดว่าหากหนีก็คงจะไม่รอดถ้าสู้ก็อาจจะฆ่าทิดผ่องได้มันก็จะได้รอดตายเมื่อพุ่งเข้าไปตะปบขย่ำเข้าที่ร่างของทิดผ่องจนหงายท้องลงไปก่อนที่มันจะสะบัดกระชากเนื้อหนังของทิดผ่องสุดแรงแต่กลับไม่สามารถจะฉีกร่างของทิดผ่องได้นอกจากจะมีอาคมติดตัวอยู่แล้วทิดผ่องก็ยังมีมีดอาคมของครูบาอาจารย์ที่พกติดตัวอยู่นอกจากปืนคู่กายเป็นเรื่องปกติของผู้ที่ร่ำเรียนวิชาอาคมขลังเมื่อปืนกระเด็นออกจากมือทิดผ่องกระชักเอามีดอาคมที่เอวออกมาแทงสวนเข้าไปที่ร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นทันที มันถึงกับร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดรีบผะถอยออกจากร่างของทิดผ่องอย่างรวดเร็วก่อนจะหันหัวเดินโซซัดโซเซหนีไปดื้อๆแต่จู่ๆร่างของมันก็ล้มตึงลงไปนอนคลานกับพื้นกลายเป็นร่างหญิงปอบนั่นคลานเข้าไปในพุ่มไม้ใกล้ๆตามสัญชาตญาณของสัตว์ร้ายที่สิ้นลายหวังเอาตัวรอดก่อนจะมีเสียงปืนระเบิดตูมขึ้นมานัดสุดท้ายร่างนางเสือสมิงก็ฟุบลงไปขาดใจตายอยู่กับพื้นหญ้าเพราะว่ากระสุนอาคมของทิดผ่องพุ่งเจาะเข้าที่กลางหัวของมันพอดิบพอดีมันอ้าปากพงาบพงาบอยู่ครู่หนึ่งก็ขาดใจตายสนิท ร่างของมันถึงได้กลับกลายมาเป็นร่างของเสือลายพาดกรอีกครั้ง ทิดผ่องจึงได้เอามีดอาคมกรีดถลกเอาหนังของมันออกมาทั้งตัว ทำการสะกดวิญญาณร้ายของมันไว้ด้วยอาคมม้วนมัดด้วยเครือไม้แขวนไว้ที่ปลายปืนเดินกลับออกจากป่าไปด้วยความสบายใจที่แม้ไม่ได้สัตว์ป่าไปกินแต่ได้หนังเสือไปขายคงได้ราคามากโขทิ้งซากของมันไว้ให้เป็นอาหารของสัตว์อื่นซะบ้าง